มัวแต่ไปดูแต่คนอื่นก็ไปดูใจตัวเอง เห็นใจตัวเองก็พ้นทุกข์เห็นธรรมเห็นทุกข์ก็เห็นธรรมเห็นธรรมก็เห็นธรรมก็สิ้นทุกข์เนี่ยก็มีแค่นี้เอง เห็นไม่ได้เนี่ย มองคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้วัดนั้นไม่ดีอย่างนั้นวัดโน้นไม่ดีอย่างนี้ มันไม่เคยเห็นหัวใจตัวเองนะมันชั่วขนาดไหน เห็นไหม ไปมองแต่คนอื่นก็ไปมองตัวเองสิ เห็นตัวเองก็จบแล้วธรรมะมันมันไม่ต้องไปเห็นคนอื่นหรอก ดูลงในแต่หัวใจตัวเองเนี่ยวันๆนึงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาจิตมาตั้งไว้ในลมก็ได้ดูลมมันทั้งวันดูสิล่ะมันจะด่าคนอื่นได้ไหม มันจะอิจฉาคนอื่นได้ไหมมันจะริษยาคนอื่นได้ไหม มันจะปรุงอะไรอีกไหมอ่ะถ้ามันอยู่ในกายเนี่ยไม่มีทางนะ มันมีทางว่ามันจะปรุงไปไหนได้เลยนะมันจะ เฉยอิสระบริบูรณ์ โอ้ ความอิสระนี่มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะอิสระจากมันนะ เพียงแค่พวกท่านเห็นมันอย่างที่มันเป็น มันหลอกลวงเราขนาดนี้เนาะหลอกให้รักหลอกให้โลภ หลอกให้โกรธหลอกให้หลงหลอกให้อิจฉาริษยา หลอกมานานแสนนานยังจะปล่อยให้มันหลอกอีกเลย